สวัสดีครับ ติดตามรับชมข่าวต้นชั่วโมง สิบห้า นาฬิกาครับ เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายสนธิกำลังเข้าอายัดไม้ร่วม หนึ่งแสน ท่อนเหลี่ยม ภายในโรงไม้ของเอกชน เบื้องต้นพบว่านำเข้าจากต่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แต่มีเอกสารถูกต้องเตรียมตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง ทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมตำรวจสภ.เมืองหนองคาย เจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองหนองคาย เข้าตรวจสอบภายในโรงไม้สหทรัพย์ทวีคาไม้ เลขที่ สามสิบแปด หมู่ ห้า บ้านสามัคคี ตำบลหาดคำ อำเภอเมืองหนองคาย ที่มีนายวรกรเจียรเสริมศิลป์อายุ สี่สิบ ปีเป็นเจ้าของ พบว่ามีไม้ตะเคียนแปรรูปที่นำเข้าจากสปป.ลาวจำนวน เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่อนเหลี่ยม รวมปริมาณกว่า สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ลูกบาศก์ฟุต จึงยึดไว้ตรวจสอบเนื่องจากไม้มีปริมาณมาก ทางนี้เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบไม้อย่างละเอียดอีกครั้งวันพรุ่งนี้ แต่เบื้องต้นพบว่ามีเอกสารการนำเข้าอย่างถูกต้อง ปลัดกระทรวงสาธารณสุขย้ำเตือนประชาชน ระวังโรคฉี่หนูหน้าฝน หลังพบผู้ป่วยกว่า แปดร้อย คนใน หกสิบเอ็ด จังหวัด เสียชีวิตแล้ว เจ็ด คน นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ในฤดูฝนทุกปีมีหลายโรคที่มีแนวโน้มพบมากขึ้น เช่นไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก รวมทั้งโรคเลปโตสไปโรซิส หรือโรคฉี่หนู ซึ่งเป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากแบคทีเรีย โดยมีหนูเป็นพาหะนำโรคเข้าสู่ร่างกายคนทางบาดแผล รอยถลอกต่างๆ ซึ่งโรคนี้แม้ว่ามียารักษาหาย แต่อาจทำให้เสียชีวิตได้หากได้รับการดูแลรักษาไม่ถูกต้อง หรือล่าช้าซึ่งในฤดูฝนสภาพพื้นดินจะมีดินโคลนชื้นแฉะ มีแอ่งน้ำขังจำนวนมาก อาจมีเชื้อโรคฉี่หนูปนเปื้อนได้ง่าย และเชื้ออยู่ในน้ำได้นาน ปัจจุบันพบผู้ป่วยโรคฉี่หนูทั่วประเทศ แปดร้อยหกสิบเอ็ด คน ใน หกสิบเอ็ด จังหวัด มีผู้เสียชีวิต เจ็ด คน ซึ่งพบได้ทั้งผู้ที่อยู่ในชนบทและอยู่ในเมือง ส่วนใหญ่เป็นวัยแรงงานอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปี ผู้ป่วยเป็นชายมากกว่าหญิงถึง ห้า เท่าตัว มากที่สุดอยู่ในภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางนี้ได้สั่งการให้สาธารณสุขจังหวัดทุกแห่ง เร่งประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ประชาชนป้องกันโรค เพื่อป้องกันการเสียชีวิตให้มากที่สุด โดยโรคนี้รักษาให้หายขาดได้ แต่อาจติดเชื้อและป่วยซ้ำได้อีกครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศครับ ผู้โดยสารเครื่องบินให้ความเห็นว่า ยูเครนควรแจ้งเตือนเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เกี่ยวกับเส้นทางการบิน ก่อนจะเกิดโศกนาฏกรรมเครื่องบินถูกยิงตกครับ ผู้โดยสารที่กำลังรอขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนานาชาติกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียในวันนี้ มีความเห็นในทิศทางเดียวกันว่า ยูเครนน่าจะแจ้งเตือนเครื่องบินพาณิชย์ที่บินผ่านน่านฟ้าของยูเครน เกี่ยวกับเส้นทางการบินที่มีอันตราย และหากทำเช่นนี้ก็ไม่น่าจะเกิดโศกนาฏกรรมเครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด เที่ยวบินที่ เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ถูกยิงตก เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือทั้ง สองร้อยเก้าสิบแปด คนเสียชีวิตหมด ทางนี้เครื่องบินลำดังกล่าวได้ใช้เส้นทางบินที่ระดับความสูง หนึ่งพัน ฟุต เหนือพื้นที่ซึ่งทางการยูเครนสั่งปิด เนื่องจากมีการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนกับฝ่ายกบฏ ด้านสหภาพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแห่งชาติของมาเลเซียเปิดเผยว่า พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหลายคนขวัญเสียจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินของมาเลเซียแอร์ไลน์ถึงสองครั้ง ซึ่งเกิดห่างกันเพียงสี่เดือนเท่านั้นครับ หมดเวลาสำหรับข่าวในช่วงนี้แล้วครับ ช่วงต่อไปติดตามรับชมรายการที่น่าสนใจจากทางสถานีกันต่อ สวัสดีครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศ